วันนี้เอาพระนะครับที่น่าบูชาอีกหนึ่งรุ่นนะครับ มาให้พี่ๆได้ชมกัน อันนี้ FC แบ่งปันมานะครับนี่นะพี่ๆ FC แบ่งปันมานะครับนี่เป็นรูปหล่อนะครับ พระกิ่งสิริทิตินะครับ หรือว่าพระกิ่งรูปหล่อรูปเหมือนนะครับ เจ้าคุณนอนะครับ วัดธรรมา พิรตารามนะครับนี่นะ หรือวัดสะพานสูงบางซื่อนะครับ พระนครนะครับนี่นะ พระนครนะ นี่แบบนี้ข้างล่างเขียนชัดเจนนะครับ เชื้อหนูเพชรนะครับ นี่จัดสร้างปี 2512 หรือ 13 ผมจำไม่ได้นะครับ นี่นะ น่าจะ 2513 องค์นี้มีกล่องเดิมเลยนี่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า วิธีการสังเกตเบื้องต้นนะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะ เป็นพระเครื่องที่น่าใช้นะครับ เป็นพระเครื่องหลักพันนะครับ หลักพันนะ อันนี้ FC แบ่งปันมาผมก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวไปดูกันนี่ รูปหล่อเนี่ยผมเข้าใจว่ารูปหล่อรุ่นนี้เนี่ย หล่อเป็นหล่อโบราณมาก่อนนะครับ แล้วก็มาแต่งพิมพ์ด้วยตะไบนะครับ แล้วก็มาขัดเงากับเครื่องนะครับ เครื่อง ผมไม่แน่ใจว่าเป็นมอเตอร์หรือเปล่านะครับนะ แต่งพิมพ์เสร็จปุ๊บต่อโค้ดแล้วก็ขัดที่หลังนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเลย นี่จำหน้าตาให้แม่นๆนะครับ หน้าตาให้แม่นๆนะ นี่แบบนี้ เป็นรูปหล่อเจ้าคุณนอนะครับ นี่เดี๋ยวไปดูหน้าตาก่อน มีการเกลาพิมพ์นะครับ มีการเกลาพิมพ์นะ ฟืบ นี่เห็นไหมมีการแต่งพิมพ์นะครับ มีการแต่งพิมพ์ช่างนี่ฝีมือมากนะครับ เก่งมากเลยนะครับ แบบนี้นะ ถือว่า เป็นพระที่น่าใช้มาก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไม่โฟกัสนะครับแป๊บหนึ่งนะ ฟืบแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขยับไฟแป๊บหนึ่ง นี่ สังเกตดูนะครับ ตามซอกพระนะครับ นี่เห็นไหมนี่ชัดแล้วตามซอกพระนะ ก็ยังจะมีเป็นหลุมเป็น ร่องลึกนะครับ ที่แต่งตะไบไม่โดนนะครับ แล้วก็จะไปทดแทนด้วยยาขัดแดงๆแบบนี้นะ ถ้าพระเดิมๆนะ แดงๆแบบนี้ตามหลุมตามรูนะ เพราะว่าแต่งเสร็จปุ๊บ นี่นะ แต่งเสร็จปุ๊บทางโรงงานก็จะขัดครับ ขัดเพื่อที่จะไม่ให้รอยตกแต่งขององค์พระเนี่ย บาดมือหรือจับแล้วมีคมนะครับ มีคมนะนี่ ถือว่านี่ดูนะตามซอกนี่ ถือว่าเป็นพระเครื่องที่ จัดสร้างได้ปราณีตนะครับ ปราณีตมากๆนะครับ แล้วก็ เป็นการแกะรูปเหมือนท่านได้สวยมากนะครับ ได้สวยมากนะครับ เพราะว่า ดั้งเดิมเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะ น่าจะหล่อเป็นพระโบราณมาก่อนแล้วก็มาแกะนะครับ ด้านล่างนะครับ นี่ ก็จะต่อโค้ดแบบนี้นะครับ หลังจากต่อโค้ดเสร็จก็จะแต่งตะไบด้านล่างแล้วก็ขัดนะครับนี่ก็จะมีอุดกริ่งแบบนี้อุดกริ่งแบบนี้นี่ พระองค์นี้ถือว่าสวยมากนะครับสวยมากนะ นี่เป็นไง พี่ๆดูก็เอาเป็น เบื้องต้นนะครับเอาเป็นพื้นฐานนะครับที่สำหรับที่จะไปเช่าองค์อื่นๆนะครับของหลวงพ่อนะนี่องค์นี้ถือว่า สวยเดิมมากๆนะครับมากๆนะครับเพราะว่า มีกล่องเลยนอนกล่องมาเลยนะครับนี่ พระนอนกล่องมาแบบนี้เลยนี่เลยแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขยับไฟนิดนึง ไฟห่างอย่างเงี้ยทำไปในสองกล้องนะนี่เห็นไหม ตามซอกยาขัดแดงแป๊ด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 เลยนะนี่ เห็นไหมตามซอกนะที่เป็นหลุมๆที่หล่อไม่เต็มเนี่ยก็จะเป็นยาขัดนะครับ ที่เครื่องมอเตอร์ขัดเนี่ยเข้าไปทดแทนนะครับทำให้พิจารณาง่ายนะองค์นี้หน้าหลวงพ่อจะแงนๆหน่อยเห็นไหมนี่จะแงนๆหน่อย นี่ศีรษะท่านจะทุยๆหน่อยเป็นแบบนี้เกือบทุกองค์นะครับเป็นแบบนี้เกือบทุกองค์เพราะว่า ผมเข้าใจว่าช่างน่าจะเป็นคนเดียวกันทั้งหมดนะครับนี่จำนวนการจัดสร้างน้อยมากนะครับ นี่ถือว่าเป็นพระเครื่องที่ น่าใช้มากนะครับนี่วัดสะพานสูงบางซื่อนะครับพระนครนะ นี่สวยเดิมเลยอ่ะพี่ๆดูแล้วได้ความรู้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจนะครับเพื่อที่จะทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ